ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมานี่ครับ เปลี่ยนหลอดไฟในรถนะครับ ก็ตัวนี้จะเป็น หลอดไฟ LED นะครับ แสงสีขาวนะครับ 90 ชิปนะครับ แล้วตัวนี้ก็เป็น ขั้วต่ออีกทีนึงนะครับ มันก็ คล้ายๆขั้ว ไฟหรี่นะครับขั้ว T10 ตัวนี้ก็จะเป็น ขั้ว สปริงยืดหดนะครับ แล้วอุปกรณ์ที่ผมใช้งัด ตัวนี้ก็เป็นไขควงปากแบนตัวเล็กนะครับ โอเคครับก็เดี๋ยว ไปเปลี่ยนกันครับ
โอเคครับก็ หลอดของผมนี่กันมันก็เสียนะขาดแล้วนะครับ มันก็เปิดไม่ติดนะครับ ก็เดี๋ยวผมทำการแงะเอาเลยนะครับ เนี่ยก็มีตรงจุดนี้จุดหนึ่งนะครับ ซ้ายขวานะครับ ก็ใช้ ปากแบนตัวเล็กครับงัดเลยนะครับ มันจะมีร่องอยู่นะครับร่อง ครับ ผมงัดเลยนะครับ เสียบเข้าไปเอียงครับ เอียงแล้วก็งัดออกเลยนะครับ ต้องละเอียดหน่อยนะครับใจเย็นๆหน่อยนะครับอย่าใจร้อนครับ เนี่ยครับ โอเคครับ เมื่อกี้หลอด ร่วงลงไปกับ แผ่นปิดนี่เลยนะครับ เดี๋ยวมัน โอเคครับก็ ของผมนี่ก็เป็นขั้วตัวนี้นะครับ ขั้วสปริงตัวยืดหดนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวก็เสียบไฟ LED นะครับ โอเคครับ แล้วก็ เสียบสายครับเข้าไปครับ โอเคครับเสียบสายเสร็จแล้วนะครับ ข้างหลัง ก็มีกาวนะครับ ลอกกาวออกแล้วก็ หาตำแหน่งติดเลยนะครับ โอเคครับผมก็ติดประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ติดเสร็จแล้วนะครับ ปิดเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวก็ลองไปเปิดไฟดูกันครับว่าสว่างมากแค่ไหนครับ ครับ โอเคครับ นี่ก็ เป็นแสงสีขาวนะครับ หลังจากที่เราติดตั้งหรือติดหลอดไฟเสร็จแล้วนะครับ ก็สว่างทั่วทั้งห้องเลยนะครับ ทั่วทั้งคันข้างในเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวก็มาดูข้างนอกกันครับ โอเคครับ ก็ ถือว่าสว่างนะครับ ก็ฟิล์มตัวนี้ก็ฟิล์มเบอร์60นะครับ โอเคครับ ก็ จบเพียงแค่นี้นะครับสำหรับการ ติดตั้งหรือเปลี่ยนหลอดไฟ ในห้องโดยสารนะครับ ก็บางรุ่น รถบางรุ่นหรือบางยี่ห้อขั้วหลอดอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ ของผมก็รถของสวิฟตัวนี้ก็เป็นขั้วแบบสปริงแบบหดได้นะครับ โอเคครับ ก็จบแล้วนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ